ภายในงานท่านประธานสงฆ์นำบูชาพระรัตนตรัยและปฏิบัติธรรมตามเสียงหลวงพ่อ ผ่านระบบ Zoom ก่อนที่จะประกอบพิธีอาราธนาศีล 5 และพิธีกล่าวคำถวายสิริปทุมทิพย์ โดยกัลยาณมิตรสิทธิชัย กัลยาณมิตรภัทรา กัลยาณมิตรวิน และครอบครัวเมฆพงษาธร ส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน มีกัลยาณมิตรปริญญาโดแนล กัลยาณมิตรดาละวอน แสงสุวงศ์ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ก็ได้เจริญพระพุทธมนต์ ส่วนสาธุชนได้ร่วมพิธีตักบาตรและถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ ส่วนภาคบ่ายท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนบูชาพระรัตนตรัยและปฏิบัติธรรม ก่อนที่จะประกอบพิธีมุทิตาอายุวัฒนมงคล 77 ปี หลวงพ่อธัมมชโย ซึ่งตรงกับวันที่ 22 เมษายน พุทธศักราช 2564 โดยสาธุชนได้ตั้งริ้วขบวนอัญเชิญเครื่องสักการะ ในการนี้ท่านประธานสงฆ์ได้เปิดกรวยสักการะ ส่วนสาธุชนทุกท่านก็ได้รับชมสื่อผลงานแทนคำพูด จากนั้นได้ประกอบพิธีทอดผ้าป่าบูชาธรรม หลวงพ่อ โดยมีกัลยาณมิตรสมพล กัลยาณมิตรดวงชีวัน และกัลยาณมิตรภวิน ตั้งทวีกูล เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ในโอกาสนี้ยังได้รับฟังธรรมะจากพระครูภาวนาสุทธิวิเทศ เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายจอร์เจีย เรื่องคุณธรรมความดีของหลวงพ่อ ผ่านผลงานต่างๆมากมาย ในอดีตจนถึงปัจจุบัน ทำให้สาธุชนทั้งคนเก่าและคนใหม่ รวมถึงผู้ที่มาในภายหลัง ได้อนุโมทนาในบุญ ทำให้ทุกท่านรู้สึกปลื้มปิติในบุญเป็นอย่างยิ่งค่ะ